สวัสดีครับ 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 วันนี้ ไอ ที เจ กลับมาแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับ หยกพระแม่กวนอิมนะครับ สีขาวติดน้ำผึ้งนะ นี่สวยมากเลยนะครับผม ขนาดความสูงนะครับ อยู่ประมาณห้าเซนครึ่งนะครับ แล้วก็ด้านกว้างอยู่ประมาณสามเซนครึ่งนะ ความหนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับผม ชิ้นนี้เป็นหยกสีขาวนะครับ หน้าพระแม่กวนอิมเนี่ยเป็นสีขาวเลยนะครับ สีขาวนวลเลย เนื้อหยกสวยมากนะครับแล้วก็มีติดน้ำผึ้งด้านบนนะครับ นี่สวยมากเป็นเนื้อแก้วเลยนะครับ ข้างบน นี่ชิ้นนี้นะครับ ถ้าส่องไฟเนี่ยนี่จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ นี่วันนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับ ก็เลยจะไม่สามารถปิดไฟได้นะครับ แต่ว่าส่องไฟให้ดูแล้วก็จะสว่างแบบนี้เลยครับ นี่เนื้อใสมากนะครับ นี่รายละเอียดนะครับ นี่ ครับผมนี่ให้ดูรายละเอียดนะครับ ชิ้นนี้เป็นงาน handmade นะครับผมแกะสลัก handmade โดยช่างไทยนะครับ งานแกะนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับผมแล้วก็รายละเอียดชัดเจนนะครับ แกะด้านเดียวนะครับ ด้านหลังไม่ได้แกะนะครับผมนี่ด้านบนก็จะเป็นหยกน้ำผึ้งนะครับ สีเหลือง นะครับผมนี่เอาไปทำจี้ได้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ไอ ที เจ ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ หรือว่า ไลน์ เบอร์โทรนะครับผม ชิ้นนี้ก็ บอกขนาดอีกครั้งนะครับ ขนาดความสูงอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนถึง หก เซนนะครับ แล้วก็ด้านกว้างอยู่ประมาณ สาม เซนครึ่งนะครับ ด้านนี้นะ แล้วก็หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ราคา ห้าพัน บาทนะครับผมชิ้นนี้ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ